ทำความรู้จักกับ Honda scoopy i ให้มากขึ้น ในปี 2001 Honda ได้ให้กำเนิด Honda Clean Scoopy ด้วยคอนเซปต์ Round Form Cute Fun โค้งมน น่ารัก สนุก โดยมันมาพร้อมเส้นสายของตัวรถที่โค้งมนอย่างเห็นได้ชัด และขนาดของตัวรถที่เล็กมากๆ ถือเป็นการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สายแฟชั่นเน้นๆ รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ ต่อมาในปี 2007 Honda ได้เปิดตัว Honda scoopy i รุ่นใหม่ โดยเครื่องยนต์ขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็น 110 cc จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด PGM FI หลังจากที่มันได้ถูกวางขาย มันก็บูมตลาดแตก ชนิดที่ว่าถ้านึกถึงมอเตอร์ไซค์แม่บ้านต้องนึกถึง Honda Wave ถ้านึกถึงสกูตเตอร์ Honda ต้องนึกถึง Scoopy และด้วยความที่เป็นผู้นำทางเทคโนโลยี Honda จึงไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อย่างสม่ำเสมอ โดยล่าสุด Honda ได้พัฒนา Honda scoopy i รุ่นปี 2024 ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเจ๋งๆ แบบจัดเต็ม รอให้คุณมาสัมผัส หากสนใจ Honda scoopy i สามารถติดต่อได้ที่วัชรธุรกิจเซ็นเตอร์ ทุกสาขา หรือช่องทางออนไลน์ตามนี้เลย